นะสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูไข่ไก่ที่เราเก็บมานะครับ นะไข่ไก่ของเราไข่ไก่บอกสีอะไรนะครับ นะตอนนี้เทียบดู นะครับ ที่เราเห็นจะมีอยู่ความต่าง นะครับ ก็จะเป็นสีออกเข้มๆหน่อย นะครับแล้วจะออกครีมๆนะครับ อ่าสาม สามสีนะครับนะ ในนี้ก็จะมี สามสายพันธุ์นะครับ สีเข้มๆตัวนี้นะครับ นะก็จะเป็นของบาพิมัตไอ้ไม่ใช่ของโรส โรสแดง นะครับโรสแดงลักษณะผิวจะออกเข้มๆหน่อย นะครับนะ ขนาดลูกก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแม่ไก่นะครับความแม่ไก่ ฮะก็อยู่ประมาณเบอร์เบอร์สามนะครับ นะเบอร์สาม นะแต่ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นของบาพิมัตนะครับบาพิมัตก็จะออกขาวนวลๆนะขาวนวลๆนะครับออกนวลๆขาวๆหน่อย นะครับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ใกล้เคียงกันก็คือจะเป็นตัวนี้ นะ ตัวนี้ก็ เป็นของ ไทบานะครับถ้าเทียบกันเนี่ยนะครับของไทบาจะขนาดฟองจะโตกว่า นะครับถ้าเทียบกันนะครับนะ เกือบเท่าเบอร์เบอร์เบอร์สองเลยนะครับ ของไทบาจะโตกว่าเพราะฉะนั้นก็มันก็ขึ้นอยู่กับอ่า อยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะครับกับอาหารกับอะไรด้วยนะครับนะ ตัวนี้ก็ของ นะครับโรสแดงนะครับเออไม่ใช่ของบาพิมัตนี่ของไทบาก็จะประมาณนี้ นะ สรุปแล้วดูนี่ไทบาจะโตกว่า นะครับไทบาจะโตกว่าเท่าที่เลี้ยงดูมานะครับ อ่าฟองโต นะแต่สีจะออกขาวนวลๆออกซีดๆหน่อย นะ แต่พวกเราคุ้นเคยกับอของ <coughs> พันธุ์ไฮบริดนะครับ นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับตอนนี้ถ้าคิดดูเนี่ยผมว่า <coughs> โอ้ย ผมว่าไทบาโอเคกว่า นะครับถ้าเทียบกันแต่ละตัวที่เกิดนะครับที่ที่กำลังออกไข่ตอนนี้ครับ นะวันนี้ก็ ขอบคุณแค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีสาระดีๆมาพูดกันใหม่สวัสดีครับ